นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูงหรือปศสรุ่นที่ สิบห้า สถาบันพระปกเกล้าได้จัดงานเลี้ยงขอบคุณรุ่นพี่หลักสูตรปศสตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นที่ สิบสี่ ที่มาพร้อมกับธีมงานสืบสานไทยร้อยดวงใจปศสในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาณห้องวายุภักษ์ห้า ชั้น ห้า โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะโดยมีรองศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัยเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ากล่าวเปิดงานพร้อมด้วยผู้อำนวยการหลักสูตรรองศาสตราจารย์สรีวงศ์สุมิตรผู้อำนวยการหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงหรืออาจารย์แม่กล่าวให้พรปีใหม่แก่นักศึกษาส่วนทางด้านนายอรรถพลเสือคำรณประธานนักศึกษาหลักสูตรปศสรุ่นที่ สิบห้า กล่าวว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันที่นักศึกษาปศสรุ่นที่ สิบห้า ได้ทำกิจกรรมขอบคุณรุ่นพี่ตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นที่ สิบสี่ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากรุ่นพี่ทุกๆคนเป็นอย่างดี สำหรับกิจกรรมไฮไลท์ภายในงานมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีไทยแต่โบราณที่แสดงถึงความเคารพนบนอบผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้น้อยโดยมีอาจารย์หลายท่านมาร่วมงานได้แก่อาจารย์วิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าศาสตราจารย์พิเศษดรสมชัยฤคุพันธ์ประธานกรรมการหลักสูตรรองศาสตราจารย์ศรีวงศ์สุมิตรผู้อำนวยการหลักสูตรรองศาสตราจารย์ดรวัชริยาโตสงวนกรรมการหลักสูตรศาสตราจารย์ดรสกลวรัญยูวัฒนากรรมการหลักสูตรรองศาสตราจารย์ดรชมพูนุชโกศลากรเพิ่มพูนวิวัฒน์กรรมการหลักสูตรอาจารย์สาลินีวรบรรทูลอาจารย์ประจำหลักสูตรอาจารย์สิริพรสัจจานันท์อาจารย์ผู้ประเมินหลักสูตรและคุณจำเริญยุติธรรมสกุลที่ปรึกษาสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริเลขาธิการมูลนิธิรากแก้วและนอกจากนี้ยังมีการแสดงต่างๆของเหล่านักศึกษาอาทิการแสดงโหมโรง แซววาทีของเหล่านักศึกษาปศสสิบห้า สำหรับบรรยากาศภายในงานก็อบอวลไปด้วยความรักความห่วงใยและแสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องที่มีสายใยความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น